ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่เถียงอีกหลังหนึ่งของ ที่บ่แม่นเถียงของหว่างหั้นนะครับ ผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้ชนิดหนึ่งครับ งามงาม เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกไม้นี่เขาเอิ้นว่าดอกทองอุไรเด้อครับ เป็นดอกสีเหลืองๆ แนวนี้ล่ะครับ พี่น้อง เหลืองงามดี ตอนนี้ก็ลมแฮงนำครับ เบิ่ง เหลืองงาม ป๊าด แนมไปทางใดมีแต่สีเหลือง พี่น้อง เฮือนผมก็มีอยู่ แต่ว่าบ่ทันเป็นดอก เบิ่ง ครับ เบิ่ง เหลืองดี อยู่เถียงของแม่จ่อยเพิ่นก็สิปลูกหลายอย่างเด้อครับ บ่ว่าสิเป็นข่า มีข่านำ บักม่วงสามฤดู กล้วยหอม แม่จ่อย อันนี้ผักหยังนี่ ใบใหญ่ๆ นี่ได๋ ผักอีโป้ต้นนะครับ กินกับหยังนี่ ใส่กินกับหยังนี่ ใส่กินกับหยัง มีผักขะแยงนำครับพี่น้อง แล้วก็มีใบมิ้นนำ ใบมิ้น หอมดีครับ ใบมิ้นก็จะคล้ายๆ สะระแหน่นะครับ เป็นมิ้นอีกพันธุ์หนึ่ง คล้ายๆ สะระแหน่ แต่ว่าบ่แม่นสะระแหน่เด้อครับ มีต้นกล้วยหอมนำครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกกไม้อีก เพิ่นปลูกหลายอย่าง มีต้นดอกแคนำเด้อครับ ดอกแค แล้วก็บักพร้าว แล้วก็อ้อย ทุเรียนเพิ่นบ่งามปานใดครับพี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันถืกไม้อื่นงำมัน มีกกมี้ อันนี้ก็สิเป็นต้นยาเด้อครับพี่น้อง ยาที่เขาว่าแก้ความดันน่ะ ให้ยำกินแก้ความดันเด้อครับ กะเพราเพิ่นก็หลายต้นอยู่ตั๊วล่ะ ก็จะมี ครับ กะเพรานำ เดี๋ยวชมดอกไม้อีกก่อนพี่น้อง เหลืองงามดี มีผักหอมเปรย์นำพี่น้อง ผักชีฝรั่งนะครับ เขาเอิ้น ครับ โอ้ย ตาออนซอนพี่น้องเบิ่งดอกมัน ออนซอนอีหลี ผมออนซอนอีหลีครับพี่น้อง ครับ มีกะเพราเพิ่นก็มีหลายต้นอยู่ มีข่า กระเจี๊ยบกระแดงก็มีบัดนี้ มีกระเจี๊ยบแดงนำ นี่ก็เป็นม่วงสามฤดูครับ เบิ่งจากลักษณะต้น แล้วก็ชะอม บักมี่ อันนี้ใบแมงลักเด้อครับ หรือว่าผักอีตู่ นี่สิเป็นต้นบักม่วงแรดครับ เบิ่งจากลักษณะต้นบักม่วงแรดครับ มีต้นกล้วย ผมสิพาไปเบิ่งอีกเด้อครับ ก็สิมีชะอมคือเก่าครับ แล้วก็กล้วย ครับ นี่ก็สิเป็นอินทผลัมนะครับ แบบอยู่ในบ้านผมปลูก อินทผลัมครับ ต้นบ่งามปานใด มีตะไคร้ แล้วก็ต้นบักนาว ครับ เบิ่ง มีต้นเกาลัดนำ ป๊าด พี่น้อง แม่จ่อยเพิ่นปลูกผักขะแยงหลายต้นอยู่ ผักขะแยงหลายต้นอยู่เด้อพี่น้อง ครับ ก็สิมีกะเพราดำนำ นอกจากนี้ กะเพราดำ นี่ก็ทุเรียนเพิ่น บ่งามดอกครับ ใบเป็นนั่นน่ะ โอ้ ลมดีแฮงพี่น้อง สิมีบักนาวสี อันนี้เขาเอิ้นบักนาวสีเด้อครับ บ่แม่นบักนาวตาใส่ตำบักหุ่งเด้ เป็นบักนาวสี หน่วยเขาจะออกใหญ่ๆ ครับ เบิ่ง โอ้ แม่จ่อยก็ปลูกหลายคือกันตั๊วนี่ครับ นี่ก็จะเป็นกอข่าเด้อครับพี่น้อง กอข่า เฮือนเก่าเพิ่นครับ พามาเบิ่งเฮือนเก่าเพิ่น ผมเคยมากินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นอยู่เด้ครับ หลังนี้ หลังนี้เพิ่นเซาอยู่แล้ว เฮือนก็เลยเป็นสภาพนี้ กลายเป็นแบบนี้นะครับ เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นอยู่หลังใต้แทนครับ ครับ เพิ่นอยู่หลังใต้แทน เฮือนเพิ่นก็สิมีกอไผ่นำพี่น้อง เพิ่นมีกอไผ่ มีรถไถ น้ำบาดาลเพิ่นจักโยกได้หรือบ่แล้วพี่น้อง สร้างบาดาลเพิ่น เดี๋ยวเฮามาโยกพร้อมกัน โยกบ่ขึ้นแล้ว มันเพล่ะ แต่กี้เพิ่นก็สิใช้น้ำบาดาลอยู่นี่นะครับ ในการโยกใช้อุปโภคบริโภค มาเบิ่งอีกนะครับ พ้อบักม่วงสามฤดูอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นบักม่วงสามฤดู แล้วก็บักนาวมันบ่งามครับ มีดอกแก้ว แล้วก็ผักขี้เหล็ก ขี้เหล็กที่เอาไว้ใส่กับแกง นี่ต้นใหญ่มันครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ผมก็สิย่างไปอันนั้นเด้อครับพี่น้อง สิพาย่างเบิ่งบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนานำกัน นี่ก็สิเป็นเถียงแม่จ่อย ที่ผมพาย่างสำรวจกกไม้เมื่อกี้ ดอกไม้เพิ่นนี่งามงามนะครับ โอ้ มีหมากกระทกโลกนำโลน แต่ว่าเป็นสีเหลือง <laughs> ดอกไม้ หมานี่บ่เห็นเลยเนาะแม่จ่อย จักไปไส มันบ่เห็นมันติ ก็เจ้าก็ปลูกกกไม้หลายอย่างคือกันเนาะ หลายอยู่ หลายอย่างอยู่ ผู้ใดตอกหยังแม่จ่อยอยู่ในหั่น เขามาเฮ็ดหยัง บ่ ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้ที่ติดตามหลายๆ เด้อครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่